ที่นี่ค่ะ minidog โฮมบ้านน้องหมาไซส์เล็กจิ๋วที่ใครๆเห็นแล้วต้องอยากเข้าไปกอดค่ะ น่าสนใจแบบนี้เราไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังเล็กๆหลังนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่ Mini Dog Home นะคะ ก็เปิดมาประมาณ สอง ปีแล้วอะค่ะ ค่ะ ก็เริ่มจากความรักอะค่ะ เป็นคนที่รักสุนัข เป็นคนที่เห็นแล้วชอบอะค่ะ เหมือนสมาชิกในครอบครัว ก็เลยเกิดมาเป็น Mini Dog Home อะค่ะ ค่ะ ที่นี่จะมีน้องหมา สาม สายพันธุ์นะคะ จะมีปอม มีชิวาว่าค่ะ แล้วก็จะมียอร์คค่ะ เป็นเพราะว่าความชอบส่วนตัวค่ะ ชอบเอ่อน้องหมาตัวเล็กๆอะค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่อยู่กันแบบครอบครัวไซส์มินิเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของความเป็นอยู่และการดูแลน้องหมาที่นี่กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดสนใจหรือเอ่อเป็นคนที่รักน้องหมาพันธุ์เล็กนะคะ ก็สามารถเข้ามาแวะชมได้ แล้วก็ทางเราจะมีเว็บไซต์นะคะ จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท minidog home ดอท คอม มาค่ะ